สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ อธิบายให้เข้าใจชัดๆจาก EP ที่แล้วนะครับ วิธีนี้ได้ผลมากจริงๆนะครับ สรุปเอามาลองอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ผลมากนะครับ เริ่มจากดูจาก EP TP range time frame range 80 pip นะครับ RA 80 นั่นเองนะครับ ว่า กราฟทิศทางจะไปทางไหนนะครับ เข้ามาก็ดูหาเส้นสีฟ้าใต้กราฟทิศทางคือจะ sell นะครับ ทีนี้ก็มาดูที่8 pip นะครับ ถ้ามันเป็น sell เหมือนกันนะครับ เนี่ยคือเป็น sell เหมือนกันนะครับ8 pip นะครับ ว่า เนี่ยเป็น sell เหมือนกันนะครับ ก็คือ แต่เราไม่อยู่ใกล้กราฟมากแต่มันก็ยังคือ sell อยู่เพราะว่าเส้นสีฟ้าอยู่ใต้กราฟนะครับ แล้วก็เราจะเทรดที่3 pip นะครับ รอให้ ตอนนี้3 pip เป็น buy ไปแล้วนะครับ ก็คือไม่เทรดนะครับ ถ้ามันมีตัวใดตัวหนึ่งไม่ตรงกันก็คือไม่เทรดนะครับ เรามาหาคู่อื่นนะครับ อันนี้เส้นสีฟ้าใกล้ไปนะครับใน3 pip ลองดู USD CHF นะครับ สีฟ้าอยู่ข้างบนนะครับ3 pip นะเดี๋ยวดู8ไล่จาก80มาดีกว่านะครับ เป็น buy เหมือนกันนะครับ มี buy ของผมค้างไว้ด้วยมาหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่8 pip เลยนะครับ เราจะได้ไล่ดูทั้ง3 time frame ต้องทำแบบนี้นะครับ มันถึงเนี่ยครับเป็น buy โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาเทรดที่ range 3 pip นะครับ เป็น buy เหมือนกันเห็นสีฟ้าข้างบน เพราะนั้นสิ่งที่เรารอใน range 3 pip คือรอแท่งสีส้มมาชน Bollinger เส้นล่างแล้วเราเข้า buy นะครับ แท่งสีส้มมาชน Bollinger เส้นล่างแล้วเราเข้า buy นะครับ เท่านี้เองนะครับ ก็คือเราวิเคราะห์3 time frame ถ้ามัน มีอะไรอันหนึ่งไม่ไปในทิศทางเดียวกับ80 pip ก็คือไม่เทรดนะครับ ก็คือรออย่างเดียว รอให้มันเป็นทิศทางเดียวกันนะครับผม80 pip เป็นหลักนะครับ แต่เราไม่เทรดในนี้นะครับ เราไล่ลงมาที่8 pip นะครับ แล้วก็มาที่3 pip แล้วเราเทรดที่3 pip เราเล่นที่3 pip รอเทรดที่3 pip เราเข้าออเดอร์ที่3 pip ก็คือเรารู้ทิศทางแล้ว เราดูจาก80มา8 pip มาแล้วก็มาที่3 pip โอเค range 3 pip เราเทรดในนี้นะครับผม แล้วก็ตั้ง TP เหมือนเดิมนะครับผม ตั้ง limit ไว้ก็ได้นะครับผม แค่นั้นเองนะครับที่เราจะทำ นะครับ ถ้าไม่ตั้ง limit ก็รอเปิดเองตอนที่แท่งสีส้มมันมาชนเจอด้านล่างแล้วเข้า buy นะครับผม แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวให้ดู list ของผมอีกรอบนะครับ 11 คู่ที่แนะนำให้เทรดมีแค่นี้ คู่อื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับ นี่คือ 11 คู่ที่สามารถทำกำไรได้นะครับ เพราะมันสามารถกลับตัวได้เร็ว กลับมาได้เร็วนะครับผม แล้วก็วิเคราะห์ได้ง่าย มาตามทางที่เราวิเคราะห์ ได้ง่ายนะครับ ถ้าติดก็ติดแค่ 2-3 วันนะครับผม ประมาณนี้นี่คือ 11 ตัวหลักที่แนะนำให้เทรดนะครับ ตัวอื่นไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปเทรดมันนะครับ เทรดเฉพาะตัวที่ทำกำไรได้นะครับผมแล้วก็เข้าวิธี ที่เพิ่งสอนไปนะครับวิเคราะห์ตามนี้เลยไล่ดูแต่ time frame นะครับผม ก่อนที่จะไล่ดู time frame ก็ต้องวิเคราะห์เส้นให้เป็นก่อนนะครับผม จะวิเคราะห์เส้นเป็นก็ต้องดู EP ก่อนหน้านี้ที่เพิ่งสอนไปเพราะสอนไปเยอะมากๆนะครับ เส้นฟ้าอยู่ใต้กราฟเข้า sell เส้นฟ้าอยู่บนกราฟเข้า buy นะครับเข้า buy ตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องกลับไปย้อนดูนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ในคลิปใต้คลิปทุกคลิปนะครับ ก็สมัครได้ตามนั้นนะครับผมก็ไล่ดูหลาย ๆ คลิปหาความรู้เพิ่มเติมไปนะครับ ก็เทคนิคดีๆ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม